เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Iron Harvest สงครามจักรกลแห่งโลกคู่ขนานปี 1920 สำหรับสงครามในวันนี้เราจะมาเล่นเป็นจักรวรรดิเซ็กโซนีกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจักรวรรดินี้เนี่ยจะมีอะไรให้สัมผัสบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันในเกมเลยดีกว่านะครับ จัดไปกับโหมดกำหนดเองฮะ นี่เลย มาแล้วครับผม เราจะจัดกันที่ด่าน Border River ครับ ด่านหิมะด้วย ทรัพยากรเนี่ยก็ปรับเป็นสูงสุดนะครับ วันนี้ผมขอปรับ Army Size เนี่ยเป็นค่าปกติละกันนะครับ เพราะว่าจากตอนที่แล้วเนี่ยปรับสูงสุดไปเหมือน AI มันก็สร้างไม่สุดนะครับ ก็ต้องลองปรับปกติดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเค แล้วก็ Player ครับ เราเป็นเซ็กโซนีสีเหลือง ข้าศึกก็โปโลเนียสีแดงแล้วก็กฎของเกมโบนัสเนี่ย โบนัสเราไม่เอานะครับ แล้วก็อันนี้เลย Victory Point เอา 750 นะครับ Time Limit เนี่ยเราก็จะไม่เอานะครับ โอเค ตอนนี้พร้อมเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสงครามไปดีกว่า จัดไป เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมี Headquarter Bunker Engineer แล้วก็ Stormtrooper Stormtrooper เนี่ยใช้ปืนกลนะครับ เป็นปืนหลักด้วย SMG ครับ อย่างเท่เลย เอาล่ะ Stormtrooper
What does the Empire require?
น้ำมันไปยึดก่อนไป
Consider it done.
ที่บ้านเราครับ Engineer
We are always ready.
จัดไปกับ barrack ครับ นี่เลยปราบเขาให้
No one does it better.
ฐานทัพเราครับ ใช้เหล็กเนี่ยในการสร้างฐาน ซึ่งฝ่ายข้าศึกครับ ใช้ไม้ในการสร้างฐาน นี่คือความแตกต่างครับผม ชัดเจนมากเลย เหล็กลงปึ้งปังปึ้งปังมากๆครับ โอเค Headquarter Engineer 1 Stormtrooper 1 แล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอทางขวามือ น้ำมันเข้าถึงแล้ว น้ำมันเข้าปุ๊บนะครับเราก็จะไปเก็บเศษซากนะครับ
Stormtroopers ready.
ทรัพยากร ปุ๊บไป
More oil to everyone take some.
รีบๆเลย เอาละที่บ้านเนี่ย barrack ดูมีความมั่นคงมากครับ เห็นปะหลังคาเงี้ยมีแอร์ด้วยว่ะ ดูปลอดภัยกว่าฐานทัพฝ่ายข้าศึกอีกนะครับ ฝ่ายนู้นน่ะมีเต็นท์ <laughs> เอาผ้าใบมามุงอย่างเงี้ยเหรอ โอ้แย่มาก โอเค เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย
Standing by for orders.
ต่อไปเวิร์กช็อปครับ นี่ ฐานทัพสำหรับสร้างหุ่นยนต์นะครับหนึ่งที่
Saxonian precision.
barrack ก็ Grenadier สัก 2 กองครับรอไว้เลย
Ready to
Engineer ออกมา Engineer ไปยึดเหล็กครับ ทางซ้ายมือ
consider it done.
หน่วยนี้ขึ้นเหล็กครับ
Stormtrooper squad ready.
ทางขวามือบน
Understood.
เอาละ เรากระจายกำลังดีมากเลย barrack แนวหน้า เอาทหารติ๊กธงรอไว้
When the Grenadiers arrive, then victory will soon follow.
1กองมาแล้ว Grenadier ขึ้นแนวหน้า ครับ ไปเอาปั๊มก่อนเลยแล้วกันนะ ปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ โอ้โห เวิร์กช็อปเนี่ย โครงสร้างเหล็กดูแข็งแรงดีจังเลย เกมนี้มันสร้างของไวมากครับ แป๊บเดียวเนี่ยเรามีของใช้แล้ว เห็นปะเวิร์กช็อปเราปึ้งปังปึ้งปังเสร็จแล้วฮะ
Stormtroopers reporting as ordered.
Grenadier หน่วยนี้
What to do?
ไปยึดน้ำมันก่อนครับ อีกหนึ่งหน่วยเราจะไปยึดทรัพยากรครับ
Grenadiers ready.
ตรงฝั่งนี้เอาเลย
Help the Empire.
ที่บ้านเราครับเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะสร้างเป็น Gimbard ก็ดี หรือว่าจะสร้างเป็นอิสกิมก็ดีครับ ผมว่าอิสกิมดีกว่า อิสกิมราคาแพงมากไง มัน แพงกว่าย่อมดีกว่านะครับ
Engineers ready for work.
น่าจะเป็นประมาณนั้น
Coordinates.
แล้วก็ตรงฝั่งเนี้ยแวบๆครับ นั่นไง เราเจอบางอย่างคือ Field Cannon ครับ ปืนใหญ่ เราจะมาเก็บไว้ใช้
Enemy armor.
ตรงนี้ปะท้าว่ะ มันจะเอากับเราแล้วหน่วยนี้ ยึดเลยพี่ตรงธงเนี่ย สองหน่วยนี้เอาเหล็กหน่วยนี้เอานี่ครับ น้ำมัน เฮ้ยข้าศึกมันเอาเรื่องวะเนี่ย ระเบิดหน่อยมะ ระเบิดเลยหน่วยนี้ล่อมาก่อน ปาไปแล้ว ตูม โอ้โหกระจาย2ครับแตก2เหลือ3เหลือ2คนแล้ว มันบ้าคลั่งมากครับจะเข้ามาต่อยกับเราเนี่ยหาเรื่องอ่ะงานเนี้ยพี่แก ไม่ดูรุ่นอ่ะเอามีดจิ้มด้วยแต่เรายืนมึนเลยครับไม่สนใจเขา โคตรอย่างเชิงเอาเลยครับทางขวามือมีคนมา ขวามือนี่ เราไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็นี่เลยอีสกริมของเราไปโชว์งานหน่อยจัดไป หน่วยนี้เข้าที่ เราเข้าระยะเผาขนดีกว่านะครับ สู้เผาขนเอาไว้อันนี้ยังไม่จบวะเนี่ย หลบหน่อยเราที่บ้านครับอัปเกรดดีกว่าอัปเกรดเนี่ยผมจะเอาปืน MG มาใช้ใช้แล้วอยากใช้มาก MG ยังไงเนี่ยฝั่งเนี้ยอันนี้เข้าไปต่อยเลยเหรอ ตบมาเลยพี่ เยอะทีบ เกนาเดียโคตรโหดเลยวะ ขาลุยตบตายครับสุดยอดเกนาเดีย ทางฝั่งนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ฝั่งนี้ ไหวเปล่าไม่ไหวกลับบ้านไม่ได้นะพวกเองอะ
One of our structures.
ไปอิสกิมข้างหน้า เหลือ2นายครับพี่แก ทำเป็นเห้าไปเกิดเถ่านั้นแหละ เหยียบเลยเหยียบเลยอิสกิมข้างหลัง ตายหมดครับ <laughs> แม่เรานี่มันขู่ได้โหดจริงๆนะครับ โอเคอิสกิมทางซ้ายไปอย่างเชิงหน่อยไป อันนี้หน่วยนี้ครับ Stormtrooper บาดเจ็บหนักมากกลับก่อนดีกว่า ที่บ้านเราครับอัปเกรดเสร็จแล้วอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราขอสร้างเป็น MG Heavy Machine Gun แล้วกันนะครับแล้วก็ Machine Gunner ครับนี่แหละ ขอใช้หน่อยครับ part ที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไง part นี้ขอหน่อยแล้วกันนะครับ มีคนวิ่งออกมาเขาจะมาวัดกับอิสกิมเราอะเฮ้ยสู้ได้เหรอ มันคนละรุ่นกันนะทหารเนี่ย <laughs> มันเอาปืนไรเฟิลยิงใส่เกราะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย งั่งจะมัดเลย โอเคหน่วยนี้ครับปืนกลมาแล้วอันนี้รีคนก่อนนะปืนกลเราเดี๋ยวไปอยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับแล้วก็ปืนใหญ่ของเราด้วยตรงกลางจัดไป ถอยป่ะ ยังไม่ถอยนะครับพี่แกทางนี้มีคนมาด้วยว่ะปืนกลเราไปดักดีกว่าครับปืนกลเรามานี่ ดักดักดักระเบิดมาหลบก่อน ทันปะวะ เจ็บนิดหน่อยครับ แต่เรามีอีสกริมอยู่อีสกริมไปเสริมหน่อยเพื่อน แล้วก็ที่บ้านเราครับที่บ้านเรา สร้างอะไรไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่พอครับตอนนี้ เหยียบมันเลย ปืนกลมาแล้วครับนี่คือปืนกลเรานะฮะมันใช้ขาเดินนะครับไม่ใช่ใช้ล้อนะฮะ <laughs> เฟี้ยวมาก ผมว่ามันช้ากว่าล้อนะใช่ไหม น่าจะช้ากว่านะครับปืนกลเรา ตั้งป้อมเตรียมยิงนะ ทางซ้ายบนมาว่ะ ซ้ายบนมาทหารหน่วยนี้ MG ไปเสริมเลยครับ โอเค ที่บ้านเราตังพอครับนี่เลยสร้างกิมบาทได้กิมบาทจัดไปอีสกริมไปเสริมแนวซ้าย หน่วยนี้มา ข้าศึกมันมา2ว่ะ แล้วก็2หน่วยนี้ครับกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเอาปืนกลเราไปตั้งดักไว้ครับสะพานแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ โอเคปืนใหญ่ตั้งดักไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้มาแล้ว Stormtrooper เข้าชาร์จเลยประชิดประชิดหน่อย สงครามโคตรนูเนียเลยครับจังหวะนี้ เราไหวปะแก๊งปืนกลมาเลยครับปืนกลยิงแบบบ้าคลั่งเลยเนี่ย อีกหนึ่งที่ยังไม่จบมั้งเนี่ย เอาปืนกลไปตั้งหลักก่อนไป เร็วเข้า อีสกิมจะมาถึงแล้วครับที่บ้านเราเป็นไงบ้าง นี่กิมบาดมาแล้ว กิมบาดของเราไปเสริมแนวซ้ายหน่อยปะจะว่าไปเราบุกซ้ายดีกว่าซ้าย เอาพวก แก๊งปืนกลข้างหน้าประจำที่ดักเอาไว้เผื่อมันมาเสริมนะครับ โอเค ยิงดีฮะอย่างนี้ โอ้อิสกิมยิงอย่างดุเลยคุณผู้ชมเอาจริงไหม เขาสึกก็ตายหมดเลยครับแบบนี้ เยี่ยมมากๆโอเค engineer กลับบ้านหนึ่งหน่วยนะกลับไปก่อน ที่บ้านเราครับเราอัปเกรดนี่ดีกว่าอัปเกรดเวิร์กช็อปเรา จะได้มีของใหม่ๆมาใช้ ตรงกลางมีคนมาว่ะตรงกลางเข้าเอาปืนกลไปเฝ้ากลางดีกว่าครับนี่แหละ โอ้ยปืนไฟมานี่ว่ะ ปืนไฟมาทหารทุกคน แนวหน้า เคลื่อนที่ ขยับเข้าไปครับ มันมาแล้วพี่ มันโผล่กลางปืนกลจังหวะดีมาก ปืนกลยิงดิ เอาปืนกลไม่ยอมยิงครับกดยิงมันมาเข้าระยะประชิดเฉยเลย งง เนี่ยการ combat การต่อสู้เกมนี้ยังแปลกๆอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยพวกเราถอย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  เจอของจริงว่ะ อิสกิมปะท้าว่ะ อิสกิมสู้กับไอหุ่นโคตรเท่ฮะหุ่นโคตรเท่ ยิงได้อยู่นะ หุ่นโคตรเท่หันมา มันดาบหรือปืนวะน่ะ <laughs> ใช่ไหม ยิงกับดาบเนี่ย หุ่นโคตรเท่ใกล้พังได้ไม่ช้าครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ดูเดือดมาก แต่เราก็ เก็บได้หมดเลยครับปืนกลกลับมาก่อนนะ 1หน่วยครับเหลือไว้3หน่วย สงครามข้ามแม่น้ำ ยังไง ก่อนมันจะบรรจุเสร็จเนี่ยเราก็ยิงแหกไปก่อนแล้วงานนี้ อีก2ชุดนะเต็มที่ไม่เกินนั้น โอ้โหชุดเดียวพังเลยครับเรียบร้อยอีสกิมอย่างเถื่อน <laughs> โอเค อีสกิมเฝ้าไว้นะตรงกลางมาว่ะพวกเราเข้าที่ไว้ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเค ยิงกราดให้มันหนีไป เอาละพักพวกหน่วยนี้เดี๋ยวเติมคนก่อนครับเราจะไปกลับไปใหม่นะ เติมคนก่อนที่ฐานทัพเราครับฐานทัพเราเนี่ยเราจะสร้างเป็นอันนี้เป็นปืนใหญ่ครับ artillery มันชื่อว่า SSL 33นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโวเทนเอาโวเทนดีกว่า 1 กระบวนท่าจัดไป โอเค แล้วก็ระหว่างนี้ครับเหมือนเราจะเสียเปรียบนิดหน่อยผมจะเอา3หน่วยครับไปยึดตรงธงนี้แล้วกันนะฮะ ปืนใหญ่ข้าศึกนี่ว่า มันเข้าใกล้เรามากเกินไปละ มันเข้าใกล้เรามากเกินไปแล้วมันยิงปืนใหญ่อัดมาเลยอะฝั่งตรงข้าม หลบมาก่อนทหาร หลบหลังบ้านไว้ครับ โอ้โหโวเทนมาแพนเซอร์ชัดๆคันเนี้ย แมงมุมครับ8ขา เท่จัดไปตรงกลางเคลื่อนที่เลยพี่ อันนี้เราเข้าจุดได้นะครับเยี่ยมเข้ายึดเหมืองเหล็กครับเหมืองเหล็กมีคนมาด้วย พูดถึงเหมืองเหล็กครับเราอัปเกรดดีกว่าเนี่ยอัปเกรดได้นะเหล็กกับน้ำมันเราสามารถอัปเกรดได้นะครับลืมบอกไปเลย เข้ามาแล้วปืนกล อัดมันอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห ปืนกลนอนยิงนะ MG เรายิงแบบบ้าคลั่งครับ การยิง MG เนี่ยถ้ายืนยิงก็จะเท่กว่านะ เรากะได้ดีมาก ฝั่งนี้ยังไม่จบนะครับปืนใหญ่เราแตกแล้วเพื่อน ปืนใหญ่แตกครับแต่นี่มาแทนปืนใหญ่ได้นะ อันนี้ถอยก่อนนะ เอาดิ จะวัดปะล่ะ <laughs> ปืนใหญ่มันพังเหมือนกันนะครับผม โอเค ดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่า ใหญ่เจอใหญ่ว่ะแต่เราใหญ่กว่านะ โอ้ยิงโคตรแบบคือเรายิงเนี่ยขาแมงมุมต้องถอยหลังเลยครับด้วยความแรงอ่ะ อีกชุดหนึ่งเต็มที่ไม่เกินนั้น มันเอาปืนกลยิงอัดเราอ่ะไอ้บ้าเรียบร้อยครับโอ้โห ของเล่น faction นี้โคตรมันครับโอเคเติมคนหน่อย แล้วก็ปืนใหญ่นะครับอันนี้เลยเป็น เหมือนหุ่นยนต์ปืนใหญ่นะครับเราก็สร้างไปแล้วกัน ของเติมแล้วฝั่งนี้พวกเรา หลบหน่อยนะ หลบหน่อยอันนี้สร้างบังเกอร์ไว้ดีกว่าครับเผื่อมันมาเหล็กไม่พออัปเกรดเสร็จแล้วเป็น Big Oil Pump นะครับนี่คือใหญ่ขึ้นอันนี้ก็เป็น Big Iron Mine นะครับเป็นเหมืองเหล็กใหญ่ขึ้นเหมือนกันโอเคเราก็อัปเกรดไปตังค์ไม่พอ <laughs> โอ้น้ำมันหมดครับ เอาละอิสกิมลุยไหม แนวหน้าขึ้นไปสักนิดนึงนะครับขยับไว้แล้วก็เอาทหารไป ลุยดีกว่า เดี๋ยวเอาพวกนี้กลับก่อนมาเติมคนครับ ปืนใหญ่มาแล้วปืนใหญ่ไปขึ้นกับอิสกิมครับ อันนี้ปืนกลเราเนี่ยปืนกลเราข้ามไม่ได้คุณผู้ชมครับเหมือนแบบมันใหญ่เกินไปอ่ะ ก็ต้องเอาไว้ตรงกลางครับ ไว้ตรงกลางมา มันใหญ่เกินไปเลยแบบว่าดันไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวต้องเอาทหารหน่วยแปลกๆมาสู้เนี่ย เราจะไปยึดนะครับ โอเค เราสามารถสร้างนี่ได้ครับเป็นหน่วยไอเซนฮาน หนึ่งที่จัดไปครับหน่วยเกาะหนักแน่เลยเนี่ย โอเคอันนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ถ้าเราข้ามไปเจอปืนกลนะเราจะไหวเหรอวะ แต่เขามาหาเราแล้ว แกเดียวออกมาสู้พวกเรา กราดหน่อยระเบิดมาอย่าไปกลัว ยืนสู้เลยนะ โชว์ความแข็งแกร่งหน่อยพวก เขาต้องนอนเลยครับงานนี้นอนหมอบไป แล้วก็ สิ้นชีพตายหมดครับแจ๋ว อยู่กับที่ไว้ก่อนทหาร ระหว่างนี้ครับนี่โอ้โห นี่มัน ไอรอนแมนนี่หว่าเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรเท่ว่ะ เกาะหล่อมากครับเอาละเราจะไปเสริมกับอิสกิมนะหน่วยปืนใหญ่ด้านหน้า เข้าที่ อิสกิมยิงดูไปก่อนแล้วงานนี้ โอเคครับ ไปเสริมทัพหน่อยข้าศึกมาอีกแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ย วิ่งมาเจอ MG เรานะครับ MG ก็ยิงขู่ไว้ฝ่ายมันก็พยายามจะมา นี่มันสตาร์เลนการ์ดนี่หว่าเนี่ย ตายกันเกลื่อนเลยครับพี่แกเต็มสะพานเลย ทางฝั่งนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ปืนใหญ่มาแล้วพี่ โอเค ตรงกลางเราครับตรงกลางทิ้งเป็นปืนกลไว้ดีกว่าแล้วก็เอาพวกบรรดาหุ่นยนต์เราเนี่ยนะครับไปทางซ้ายหมดเราจะเข้าซ้ายกันครับ ซ้าย อันนี้ที่บ้านครับ อันนี้เป็นกิมบาดก็ไปทางนี้ไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่ามัน คือถ้าไอ้คันนี้มาได้เราก็ไปได้แต่มันมาไม่ได้เราก็ไปไม่ได้ครับ ก็ไปทางซ้ายครับเน้นซ้ายแล้วกันนะ ซ้ายไปให้หมดครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอให้แต้มเราสร้างพวกยานเกาะใหม่ๆได้ <laughs> ยานเกาะโอเคอันนี้เป็นสไตล์มุทเทอร์เนี่ย จัดไปครับสไตล์มุทเทอร์ มาแล้วคนเหล็กเทอร์มิเนเตอร์ โชว์เผาดิ ยิงเหมือนอะไรบางอย่างครับ อ๋อเป็น rocket mortar นี่แหละประมาณนั้นน่ะ โอเคฝ่ายเราคนพร้อมมาก ลุยขึ้นไปเลย เข้าเลยครับจังหวะนี้ ระวังปืนกลนะ ที่บ้านเราครับนี่ไอเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะปล่อยล้อใช่ไหม แล้วแบบล้อเนี่ยจะพุ่งไปหาคนน่ะ เคลียร์คนดีมากครับ ทหาร ยึดจุดหน่อยไป ยึดจุดไปหน่อย ฝ่ายเขาของเล่นใหญ่ๆไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โห <laughs> พูดถึงของเล่นใหญ่ของเล่นใหญ่ก็มาเลยเหรอพี่ อะไรอยู่เนี่ย พวกเราจะแย่แล้วนะ กิมบาเจองานหนักว่ะ ตั้งหลักรอเลยครับงานนี้ โอเค มาสองเลยเนี่ย ข้างบนก็มีครับอันนี้ เฮ้ยแย่แล้ว เราแย่แล้วพี่ เราอ้อมไปหลังมันสิ อีสกิม กับโวเทน ไอคันนี้ไม่น่ารอดนะครับ ปืนใหญ่เนี่ย artillery เนี่ยกิมบาดลงไปก่อน โอ้โหรอดยากงานนี้ ใหญ่ฟัดใหญ่อันนี้ยังเคลียร์เหมือนเดิมเลยครับแต่อันเนี้ยไม่เคลียร์ เฮ้ยเข้าหลังแล้วยิงเลย ทหารราบของเราไม่น่ารอดนะทหารราบตายหมดครับ หนีเลยแล้วกัน ยิงหลังมันเลย ต่อหลังมันครับ ต่อหลังมันได้อยู่ของเรา เยี่ยม มันเดินหนีแล้วเพื่อน นั่นเลยฮะหลังแหกหลังแหกงานนี้ จะพังในไม่ช้าหนึ่งคันนี้แหละ เรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับเจอตุ๋ยหลังเข้าไป เยี่ยม ที่บ้านสร้างต่อได้ไหม เราเก็บไว้สร้างเป็นไคเซอร์ดีกว่านะครับรอสักครู่ไคเซอร์จะออกแล้ว อันนี้ เอาเลย ลุมยิงมัน ปล่อยล้อปล่อยล้อปล่อยล้ออัดครับ เอายักษ์ใหญ่ให้ลงครับนี่แหละสงครามของจริงต้องอย่างนี้ <laughs> พี่แกจนตัวครับไปไหนไม่ได้แล้ว พัง เรียบร้อยไหมอีกหนึ่งที เจ๋งดิครับผม ยานเกาะเรามาดีกว่าครับหลายรุ่นดี อีสกิมแหกแล้วเพื่อนไม่นะที่บ้านเราครับไกเซอร์ออกแล้วฮะ แล้วก็ทหารราบจัดปืนกลแล้วกันนะครับสัก2หมู่ โอเค ฝั่งนี้ยังไงเนี่ยปล่อยล้อดิปล่อยล้อปล่อยล้อไปชนมัน นั่นแหละ เรียบร้อยเจ๋งครับไอ้คันนี้โคตรโกงเลยเอาจริงโกงมาก แนวรบนี้ขาดทหารราบว่ะ เอาทหารราบปืนกลเราขยับขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งครับฝั่งนี้ ปืนกลมาแล้วเกเรเดีย ไปเอาหน่อยฮะ สร้างออกมา ทางฝั่งนี้มีปัญหาพวกเรา เข้าไปฆ่ามันดิหนึ่งหน่วยกลับบ้านหนึ่งหน่วย มันเอาปืนใหญ่ออกมาหาเลยอะ โคตรคลั่งอะพวกนี้ แล้วก็ตายหมดในไม่ช้าแหละนะครับ เรียบร้อยไปดิ อันนี้ยังยึดไม่ได้นะครับเราเสียยานเกาะอันนี้ไปเนี่ยเสียดายมากเลยว่ะโอ้โถเอ้ยเราสามารถไปคลิกเอาทรัพยากรได้นะครับจากจุดเนี้ย ก็เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ไปขยับขึ้นแนวหน้าต่อครับ ไออันนี้ MG เราข้ามสะพานไม่ได้คุณผู้ชมโอ้โหมาเดินอ้อมซะงั้นน่ะ โอเคไม่เป็นไรครับทหารราบข้างหน้าไป ไกเซอร์มาเลยครับไกเซอร์ นี่คือไกเซอร์ครับ เจ๋งมากไกเซอร์ MG 1หน่วย ไปเสริมทางนี้ครับ Engineer กลับบ้าน1ที่ โอเคไอคันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเจอเราหน่อยครับ ถ้าจะให้ดีต้องเอาอิสกิมไปสู้ ทำลายมันเลยมันสร้างที่ครอบไว้ ไอหน่วยเกาะหนักเรานะครับมหาปลัยก็ตายนะ ที่ยิงมอท่านะครับ เติมคนหน่อยไกเซอร์เดินช้าว่ะทหารไปขึ้นแนวหน้าไปยึดมันครับ มาอีกแล้วไอ้ทางเนี้ยมาไม่หยุดเลยครับ อะไรวะเนี่ย ไม่เลิกไม่ลา จะเอาให้ได้ครับพี่แก MG นอนยิงไปนะ น่าแหละเยี่ยม ทิ้ง MG ไว้สักหนึ่งกองพอแล้วมั้งเนี่ย MG เพิ่งได้ครับ MG อันนี้ถึงบ้านแล้วไปเสริมเพื่อนหน่อยนะ Engineer ขึ้นแนวหน้าครับไปซ่อม หุ่นเกาะเราครับที่บ้านเราเดี๋ยวเราสร้างอิสกิมเพิ่มดีกว่านี่เลยอิสกิม อีกหนึ่งที่เราทำลายหุ่นยักษ์มันได้ก็สะใจเลยครับงานนี้ โคตรเพลินเลย สองคันนี้เดี๋ยวเราจะไประเบิดบังเกอร์มาแล้วกันนะครับ เอาไว้พินาศไปเลยบังเกอร์มัน แล้วก็หน่วยพวกนี้ครับหน่วยพวกนี้เราจะไป เสริม ที่แนวหน้าไป แล้วก็หนึ่งหมู่ครับ MG ไปเอาธงหน่อยไหมเอาธงคืนครับ ปล่อยล้อไปแล้วปล่อยล้ออย่างโกงอ่ะเอาจริงเราสร้างตั้ง3คันเนี่ยผมว่ามัน OP มากนะไอ้ปล่อยล้อเนี่ย เอาจริงนะครับไม่ต้องพึ่งพวกอย่างอื่นเลยครับแค่ปล่อยล้อได้เนี่ยสัก3คัน4คันเนี่ย ก็จบเกมได้นะครับไม่ยากไม่ยาก Headquarter ครับจะจบเกมแล้ว เอาก่อนเอาก่อน มันมาหาเรา อยากพังใช่ไหม อยากพังใช่ไหม จะพังในไม่ช้าไปเยี่ยงเรียบร้อย GG โอเคครับก็จบเกมเลยละกันนะครับ ฝ่ายนี้โคตรโกงเลยว่ะเฮ้ยของใหญ่มา ของใหญ่มาแล้ว เอาของใหญ่ให้พังก่อนครับค่อยว่ากัน กิมบาดลุยข้างหน้าไกเซอร์เราอยู่นี่คุณผู้ชมครับมันไปโคตรช้าเลยไกเซอร์ เราก็เอาไปแล้วกันนะครับ ของใหญ่จะพังแล้วเนี่ย
One of our squads has fallen.
หุ่นแอดแอดนะครับหุ่นอันนี้ เจอปล่อยล้ออย่างเดียวก็พังได้นะครับง่ายจัดเฮ้ยเราสามารถยิง rocket ได้คุณผู้ชมนี่ไง ยิงสิ ยิงไปแล้วด้วยแค่2ดอกนะครับ แล้วก็ของใหญ่อีก2ที่เอ้า
One of our squads has fallen.
พัง บ้านมันเวิร์กช็อปพังเลยครับ เวิร์กช็อปมันพังแล้ว
One of our squads has fallen.
เลือดจะหมดแล้วเพื่อนเร็ว ปล่อยกันเป็นว่าเล่นเลยครับล้อเรา อึดนะอึดนะโหยิงล้อพังเลยว่ะแล้วก็เรียบร้อยครับพังแล้วอันนี้
We've lost an armored unit.
โอเคพังครับขาหลุดเลยนะ อ่ะ headquarter ครับ เอาให้จบไปเลย headquarter MG อันนี้ขึ้น เดี๋ยวไกเซอร์ไกเซอร์เอาไกเซอร์จบงานดีกว่า ไกเซอร์ ช้ามากไกเซอร์ เราเจอหนึ่งคันยิงก่อนเลยเนี่ย ไกเซอร์ยิงหน่อย โอ้ยไกเซอร์ยิงดอกเดียวนี่หายเลยฮะ เลือดมันน้อยอยู่แล้วไง
We've lost an armored unit.
อ๋อกิมบาเจ๊งครับ สงครามมาจบแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เราจะเป็นฝ่ายชนะแล้วแหละ ไอ้สกิมพวกเราจุดนี้ ยิงเลย เอาให้จบเรียบร้อยครับผม
Cannot be denied.
จบแล้วคุณผู้ชมฮะ โอเค ก็ชนะไปครับในศึกนี้เราสามารถทำลาย headquarter ของข้าศึกได้นะครับผมเอาจริงฮะเราช็อกมากเจอไอ้ยักษ์ใหญ่มาเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรหลอนเลยครับดีที่เราสามารถชนะมันได้นะครับ rank faction rank level เรานะครับก็ตามนี้เลยนะ โอเคเราชนะ AI Hard ได้ครับหนักมากสิ่งนี้หนักมากข้าศึกมาถี่มากครับผมอารมณ์เหมือนโซเวียตเลยแหละ <laughs> ใช่ครับโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Iron Harvest นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนเกมปล่อยตัวเต็มแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ